อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้ากมลครับ
อันนี้ถ้วยการันตี
นี่คือถ้วยการันตีที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับอีซูซุสยามซิตี้ครับ
สยามซิตี้ครับปีนี้น่าจะได้เหมือนเดิม
ครับ ก็คิดว่าน่าจะแบเบอร์ก็คือว่าอันนี้คือถ้วยที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับ MU-X นะครับ
ครับ ครับผม
และก็ปีนี้คาดว่ารักษาแชมป์ได้แน่นอนครับ
สุดยอดครับก็นี่เลยครับก็เป็นโชว์รูมที่ขาย
สุดยอดครับผม
MU-X เยอะมากที่สุด
ครับผม
อ่าวันนี้ก็มาอีกหนึ่งลำ
หนึ่งลำครับ
อ่าครับผมก็มาลำนี้ก็คือเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเดี๋ยวอย่างนี้ครับนะ
อ่า ครับ
วันนี้ผมมีตัวแทนมาก็คือเป็นที่ปรึกษาการขายหนุ่มหล่อ
ครับผม อ่า อ่าหนุ่มหล่อ
ชื่อคุณตั้ม
อ่า
เดี๋ยวให้คุณตั้มเนี่ยเข้ามารีวิวกับนักกมลเลย
อ่ะโอเคได้ครับได้ครับอ่าครับผม
อ่าโอเคครับเชิญเลยครับน้องตั้มครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ เซลล์รูปหล่อเซลล์รูปหล่ออันนี้ลูกค้าที่ไหนเนี่ย
เซลล์รูปหล่ออ่ะ อันนี้ลูกค้ามาจากนนทบุรีครับนะ
นนทบุรี
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาติดตามมาจากเพจนะด้วยแล้วก็มาเห็นอีซูซุสยามซิตี้เขาก็เลยเข้ามาเลย
อ๋อ อ่าครับผมลำนี้ทำอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวนะจะรีวิวให้หน่อยนะครับลำนี้ก็ฝากระโปรงอ่า
อ่าแล้วครับ ละ ได้เลยครับผมจัดเลยครับนะ ฝากระโปรงของนะใช่
ฝากระโปรงทรงเอครับช่ำๆสวยๆ
ใช่แล้วครับ
อ่านี่แล้วก็อันถัดมาก็น่าจะคิ้วนะ
คิวคิวล้อครับคิวล้อ
ยังไงใส่แล้วก็ดีนะ
ใส่แล้วก็มีมิติมากนะสวย
สวยอ่าแล้วคิ้วใหญ่เอาคิ้วของน้ำมันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่ไป
คิวของน้าสวยอยู่แล้ว ใช่แล้ว
อ่ากำลังสวยครับส่วนลำนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวล้อโปรแม็กครับ ทีอี
ใช่
สามเจ็ด ออฟศูนย์หยอดแดงตัวเทียบแท้ ในเรื่องของยางก็น่าจะเป็นตัวนิโตะ
นิโตะ
อ่านิโตะสี่สองอ่าสี่สองศูนย์
นิโตะครับนิโตะ
S เอส ดี นี่ฮะแล้วก็ระบบช่วงล่างครับก็มาแน่นอนครับก็น่าจะเป็นตัวโช้ค Profender อ่า Profender ครับทั้งหน้าโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า พร้อมสปริง อ่าพร้อมสปริงนะครับหน้าหนึ่งจุดหน้า
ครับผม
หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม
ใช่ครับนะ
อ่าแล้วก็ส่วนในด้านหลังนะครับก็เป็นตัวมิกกี้แบ็กซับแทงครับ
ใช่ครับ
นี่เลยจบจบรอรอ
สเต็ปนี้สเต็ปขายดีของน้าอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับคือคือจริงๆแล้วมันมันยังไงมันก็จบ
มาตรฐานใช่ครับผม
อ่าครับผมคือ step นี้นะครับก็เป็นที่น้าโหลดไปฮะหน้าหน้า หนึ่งจุดห้า หลังสอง ก็เป็นตัวมิกกี้แบ็กซับแทงตัวนี้คือเป็นตัวจบสุดเลย
ครับ ใช่แล้วครับ
จริงๆแล้วรถตัวนี้นะทุกคนรถตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ
ตัวเริ่มต้นครับ
เออเขาเรียก Active
ตัวเริ่มต้น ตัว Active ตัวเริ่มต้นแต่ว่าเราสามารถเอามาดัดแปลงมันเหมือนตัวท็อปได้เลยนะ
อ่า อ่านี่เลยครับก็จริงๆแล้วทางเราก็มีโปรโมชั่น
ใช่แล้วครับ มีเยอะแยะเลยครับเพียบเลยใช่แล้วครับผม
ใช่ไหม หรือจะเอาแบบต่างให้เลยปุ๊บเป็นราคาเท่านี้ก็ได้
ใช่ ใช่แล้วครับอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติลูกค้าไม่มีไอเดียเนี่ยเข้าเพจน้าได้เลยแล้วก็ทักมาที่อีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกาเราจัดให้ได้หมดเลย
อ่า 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 อ่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็บอกได้เลยครับ
นี่ ใช่แล้ว ครับผม
อ่าก็ลำนี้ก็อ่า เอฟ ซี เมืองนนท์
ใช่ครับผมนนทบุรีใช่ครับผม
อ่าจบรอ อ่านี่เลยครับแล้วส่งรถไปไหนครับ
ส่งรถเดี๋ยววันที่หนึ่งเลยครับส่งแล้ว
ส่งวันที่หนึ่งนี้อ่าครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจนะแล้วก็ขอบคุณอ่าอีซูซุสยามซิตี้ด้วยบอกได้เลยว่าปีนี้น่าจะรักษาแชมป์ไว้เหมือนเดิม
ใช่แล้วครับผม ใช่ครับผม นี่แน่นอนครับ
อ่าครับจบหล่อสายมิวบอกได้เลย
ครับผมโอเค
ออกที่ไหนก็ได้นะแต่มาจบที่น้าอ่ะ
ใช่
สยามซิตี้มีทั้งหมดเก้าสาขา
สิบแล้วครับนะ
สิบแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับผม
โอ้โห
อนาคตอาจจะมีเพิ่มอีกก็ได้
ล่ะโอ้นี่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจบจบหล่อๆแบบนี้สยามซิตี้จัดให้นะครับวัยรุ่นก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาก็จะไปคุยกันใหม่อ้าวผู้จัดการเล็กมีอะไรฝากไหมครับ
นะใครจะไปรู้ ครับผม ได้แล้วครับผม ใช่ครับผม
ก็สำหรับลูกค้าของ Isuzu สยามพิตี้นะครับ
ครับ
ท่านมั่นใจได้เลยว่าท่านออกรถกับเราเนี่ย
ครับ
เราเลือกยางดี ล้อดี
อ่า
โช้คดี
อ่า ครับผม
ร้านที่ดีมีมาตรฐานระดับประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผมครับผม ครับผม
และก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุน อีซูซุสยามพิตี้และนักกมลการยาง
ครับผม ครับผม
ที่ไว้ใจพวกเรานะครับผม
ครับผมก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ